นัยยะของ พระธรรมเทศนาสำหรับวันนี้ จึงอยู่ใน ภัทเทกรัตตสูตร <coughs> พระไตรปิฎก สุตตันตปิฎก <coughs> มัชฌิมนิกาย อุปริปันธาต ผู้มีราตรีเดียว เป็นสำนวนเป็นคำพูด ที่ใช้ กับผู้ที่ บรรลุธรรมเป็นพระ อริยบุคคล ชั้นพระอรหันต์ ผู้ มีราตรีเดียว ก็อยู่ในภัทเทกรัตตสูตรภัทเทกะหรือภัทเดกะรัตตะ ภัทเดกะรัตตะ ภัทเทกะนี่แปลว่าเจริญ รัตตะก็แปลว่าราตรี และว่าผู้เจริญผู้มีราตรีอันเจริญ ทำไมท่านจึง ใช้คำนี้ กับพระอรหันต์ เพราะว่า ผู้เป็นปุถุชนนี้ยังอยู่ในระบบ ของ การเวียนว่ายตายเกิด มีการกำหนด ว่าอายุเท่านี้ ว่าข้างขึ้นข้างแรม ว่าเดือน ปี กำหนดกัน มีกลางคืนมีกลางวัน กลางคืนกี่ชั่วโมงกลางวันกี่ชั่วโมง นับวันนับเดือนนับปี กำหนดอายุ กี่วันกี่เดือนกี่ปี อันนี้คือโลกมนุษย์ที่ กำหนดสมมติกันท่านเรียกว่าเป็นสังคมนิยมเราเรียกว่าสังคมนิยม หมายถึงคำว่าสังคมหมายถึงมนุษย์ที่อยู่ร่วมกัน ก็กำหนดกันขึ้นมา ว่าวันนี้วันนั้นเท่านั้นเท่านี้เป็นอะไร เช่นไร อย่างไร ก็กำหนดกันขึ้นมา ใช้กัน เป็นสังคมนิยมคือหมายถึงว่ายอมรับยินยอม กับการที่จะใช้ลักษณะอย่างนี้จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เป็นสมมติบัญญัติก็ได้ สมมติบัญญัติ หมายถึงยินยอมพร้อมใจกัน ใช้เรียก วันนี้คือวันข้างขึ้นวันนี้คือวันข้างแรม ส่วนอีกนัยยะหนึ่ง ในความหมายว่าภัทเทกรัตตะ ผู้มีราตรีเจริญหรือผู้มีราตรีเดียว หมายถึงไม่มีกลางวันกลางคืน ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน ความหมาย หมายถึงท่านผู้ที่พ้นแล้วจากการ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ จะมานับวันนับเดือนนับปีกับท่านไม่ได้ เพราะท่านไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน ในความหมายก็คือไม่มีคำว่าสมมติ ไม่มีคำว่าสมมติเป็นปรมัตถ์ อะไรอะไรก็เป็นปรมัตถ์ ส่วนการครองธาตุขันธ์อยู่นี้ก็เป็นการครองธาตุขันธ์อยู่ เพื่อประโยชน์ กับบุคคลอื่น และธาตุขันธ์อันนี้ มันก็เป็นไปโดยกฎธรรมดาโดยกฎธรรมชาติของมัน ที่มันจะต้องอาศัยอากาศอาศัยอาหาร อาศัยการ เลี้ยงดูขับถ่ายอาบน้ำ มีเสื้อผ้าอาภรณ์ นุ่งห่ม มีร้อนมีหนาว มีกลางคืนมีกลางวัน อันนี้คือสังขารร่างกาย เมื่ออาศัยสังขารร่างกาย ก็แน่นอนแหละ ก็ต้องยอมรับกับความเป็นไปของสังขารร่างกายซึ่งมันเป็นธรรมนิยามทีนี้ เป็นธรรมนิยาม ก็หมายถึงว่ามันมี กฎมีกติกามีระเบียบของมัน ก็คือมีแก่มีเจ็บมีตาย มีป่วยมีหิวมีกระหาย มีร้อนมีหนาว นี่คือ สังขารร่างกายหรือสิ่งที่อยู่ในโลกที่ สมมติกัน ทีนี้ ที่พ้นจากสมมติ ไม่มีการบัญญัติ แต่ในร่างกายของเรานี่ที่บัญญัติว่านี่คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการใช้สื่อ คือคำพูดต่อกันและกันจะเรียกกัน คนนั้นชื่อนี้คนนี้ชื่อนั้น อันนี้คือ โลกสังคมโลกสังคมนิยม ส่วนธรรมนิยาม คือสิ่งที่มีปรากฏอยู่กับร่างกายสังขารอันนี้ แยกออก เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นี่ก็แยกออก พวก นามก็มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ก็แยกออกแยกออกจากรูป รูปคือรูปนามก็คือนาม แต่มันมีเป็นกฎของธรรมดาของธรรมชาติของมันอยู่ว่าต้องเสื่อม ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอันนี้คือ สภาพที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็สมมุติเรียกกัน เป็นธรรมนิยาม ส่วนความหมายที่ว่าภัทเทกรัตตะเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์ เป็นปรมัตถ์คือชั้นสูง เหมือนที่เราเรียกกันว่า อัตถะ อัตตะ ดัตถังประโยชน์ตน ปรมัตถังประโยชน์คนอื่น แล้วก็มี ปรมัตถะ ประโยชน์สูงสุด ประโยชน์สูงสุด หมายถึง ไม่ได้เกี่ยวกับตนไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น เรียกว่าประโยชน์สูงสุด เบื้องต้นเราจะทำประโยชน์กับตนต่อมาก็ทำประโยชน์กับคนอื่น แต่ประโยชน์สูงสุดคือมรรคผลนิพพาน ทีนี้เมื่อ มาใช้กับคำว่าผู้มีราตรีเจริญหรือผู้มีราตรีเดียว คนพาลก็ไม่มีบัณฑิตก็ไม่มีนะ คนดีคนชั่วไม่มี เพราะมีความเสมอภาคกันหมด เราใช้คำว่าเสมอภาคกันหมด ความเสมอภาคก็คือ ความสิ้นไปแห่งกิเลสตัณหาอุปาทาน ในจิตสันดาน ในจิตดวงนั้น ความสิ้นไปแห่งกิเลสตัณหาอุปาทาน ของจิตดวงนั้น เมื่อจิตดวงนั้นพ้นจากการยึดครอง ว่าตัวเราของเรา ว่าเขาว่าเราแล้ว ว่ากลางคืนกลางวันแล้วจะไม่มีกับ จิตประเภทนั้น นั่นเรียกว่าเป็นจิตที่ ปราศจากเครื่องข้อง ไม่มีข้อบัญญัติที่จะไปบัญญัติ ไม่มีเครื่องกำหนด จึงเป็นจิตที่มีอิสระ จะไปเรียกกลางวันกลางคืนกับจิตดวงนั้นก็ไม่ได้ มีราตรีเดียว มีราตรีเดียว ผู้ที่ได้ในลักษณะอย่างนี้จึงกำหนดเฉพาะผู้ที่ เป็นพระอริยบุคคล ชั้น พระอรหันต์เท่านั้น โสดาสกิทาคาอนาคามีไหม เป็นแต่ยังไม่ถึงนะแต่ยังไม่ถึงที่สุด ก็ยังมี ภพมีชาติ มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย ต้องอาศัยอยู่ ส่วนผู้ที่บรรลุชั้นสูงสุดนั้น จิตดวงนั้นไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย แต่สังขารซึ่งเป็นของ สมมติเรียกหรือสมมติมาใช้ในโลก ก็ยังอยู่ในขบวนการของความแก่เจ็บตาย อันนี้พูดถึงว่าเฉพาะจิตเท่านั้น ที่ไม่มีกลางวันกลางคืนสำหรับพระอริยเจ้าชั้นสูงสุด ดังนั้นในพระเทกรัตสูตร ที่ท่านกล่าวไว้อตีตังนานวกเมยะนัปปติกังเคอนาคตัง ยดาตีตัมปหีนันตังอปันตัญจะอนาคตัง ที่ว่ากลางคืน อดีตที่ผ่านไปก็ผ่านไปแล้วปัจจุบัน อนาคตที่ยังไม่มาถึงก็คือยังไม่มาถึง แต่ปัจจุบันนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้นพระอริยเจ้าท่านอยู่กับปัจจุบัน พระอรหันต์ท่านอยู่กับปัจจุบัน เป็นปัจจุบันตลอดไม่ได้กังวลอดีตไม่ได้กังวลอนาคต ท่านอยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้เกี่ยวกับกลางคืนกลางวัน ไม่ได้เกี่ยวกับดีกับชั่ว พ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้ว ทำไมท่านจึงมาบรรจุไว้ในภาละปณิตสูตร ก็ คนที่อยู่ ในระดับ สังคมนิยม ก็ยังเรียกว่าเป็นคนพาลอยู่เนี่ย ท่านว่าพาลท่านกล่าวไว้สูงมากนะ ก็ยังเรียกว่าเป็นคนพาลอยู่เขาหมายถึงว่ายังไม่พ้นแม้จะบอกเป็นคนดี เป็นคนดีเป็นคนมีความรู้ ถึงระดับไหนก็แล้วแต่แต่ยังถือว่าไม่พ้นเมื่อไม่พ้นก็ยังจัดว่าเป็นคน ยังจัดว่าเป็นคนโง่อยู่ ใช้คำว่าพาละเนี่ยแปลว่าคนโง่โง่ระดับ ปุถุชน โง่ระดับปุถุชน ไม่ใช่โง่ระดับว่าต้องไป ทำบาปทำกรรมทำ เวรขั้นหยาบๆแต่โง่หมายถึงว่ายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้อยู่ ควรผู้ที่พ้นแล้วจึงจะเรียกว่าบัณฑิตหรือมหาบัณฑิตหมายถึงว่าผู้รู้แล้วเข้าใจแล้วสามารถดำเนินจิตของตนเอง ตามความรู้ความเข้าใจนั้นได้ในพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธเจ้าว่าเป็นมหาบัณฑิต มหาบุรุษมหาบัณฑิต พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นมหาบุรุษเป็นมหาบัณฑิต พ้นจากความ โง่คือคนพาล พ้นจากความเป็นพาลแล้วจะไม่ย้อนกลับมา ท่านจะมีราตรีเดียว จะเรียกว่าทำดีอย่างเดียวก็ได้ถ้าเป็นปุถุชนนะ ถ้าเป็นปุถุชนถ้าทำดีอย่างเดียวก็คืออยู่ในมุมเดียวอยู่ในเส้นทางเดียว ก็ถือว่า จะเรียกว่าราตรีเดียวได้ไหมล่ะ ก็ยังไม่ถึงแหละแต่ว่าก็พอที่จะ เอามาเป็นข้อ เปรียบเทียบกันได้ว่าไม่มีชั่วมีแต่ดี กลางคืนก็ดีกลางวันก็ดี จะเวลาไหนเดือนไหนปีไหนอายุเท่าไหร่ ก็ดี ถึงแม้จะไม่ใช่ดีสูงสุดถึงขั้นปรมัตถ์ ก็ดี ก็ถือว่าดีฝ่ายเดียวฝ่ายชั่วไม่มี อันนั้นคือสภาพจิตใจ แต่สังขารร่างกายนี้ถึงอย่างไรก็ตามก็ต้องอยู่ในขบวนการของ โลกที่จะต้องเสื่อมต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องแตกดับ การเรียนรู้ศึกษาหรือฟังบ่อยๆไตร่ตรองใคร่ครวญบ่อยๆมันจะทำให้เราเข้าใจถึง คำสำเร็จ คำสำเร็จของภาษานี่สำคัญนะ คำสำเร็จของภาษา พระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสแสดงธรรมนี่เป็นศัพท์สำเร็จที่ว่าพยัญชนะที่สำเร็จแล้ว ผ่านการปรุงแต่งมา จึงมาเรียกชื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้เช่นนั้นเช่นนี้ อย่างที่เราเรียกว่าภิกษุอย่างนี้ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าภิกษุ คนเมื่อก่อนเขาก็พูดภิกษุเหมือนกันแต่ทำไมถึงเรียกว่าภิกษุ บางคนก็แปลว่าผู้เห็นภัย เนี่ย บางคนก็แปลว่าผู้ขออย่างนี้ บางคนก็แปลว่า ผู้บริโภคมื้อเดียว ผู้นอนครั้งเดียวนอนครั้งเดียวกินครั้งเดียวเรียกว่าภิกษุ ก็เรียกอย่างนี้ก็มี แต่ถ้าพูดเป็นภาษา ที่แปลออกมาแล้วพูดกันทีนี้ความหมาย จะจำตามนั้นไปก็จะ ตีความหมายไปอีกคนละแบบ แต่คำว่าศัพท์สำเร็จที่พระพุทธเจ้าใช้นี่ จะเรียกว่าผู้เห็นภัยแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสารก็ได้ ผู้ขอก็ได้ แต่ศัพท์สำเร็จคือคำว่าภิกษุ หรือภิกขุ แต่นั้นพอเราได้ยินคำว่าภิกขุ ก็จะมีคำหนึ่งที่ จำกัดความก็คือคำว่าอิทะศาสเนอิทะพุทธศาสเน อิทะธรรมวินเยเนี่ย แต่ว่าหมายถึงภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ แต่พอพูดว่าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ก็หมายถึงผู้เห็นภัย หมายถึงผู้ขอก็ได้ ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร หรือผู้ขอ หมายถึงว่าขอเขาอยู่เขากินเขาใช้ ไม่ได้สร้างเองทำเอง ศัพท์สำเร็จเหล่านี้ที่พระพุทธเจ้าตรัส ถ้าหากว่า เราฟัง ไปเรื่อยๆจดจำไปเรื่อยเราจะเข้าใจ ในความหมายข้อธรรมแต่ละข้อแต่ละข้อที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดง เหมือนกับคำว่าภาละกับคำว่าบัณฑิตอย่างนี้มีเนื้อความอธิบาย ขยายออกไปได้เยอะ เป็นฝักฝ่ายทั้งดีและชั่ว พาลนี่ก็คือเป็นฝักฝ่ายดี บัณฑิตก็เป็นฝักฝ่ายชั่ว แต่ทีนี้ชั่วอย่างไรดีอย่างไรเนี่ยขยายออกไปอีก ในการ ที่เรียนรู้ศึกษาในแต่ละวันแต่ละวัน เรา ก็เหมือนกันตามฟัง ความคิดของพระพุทธเจ้าหรือว่าอ่านความคิดของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรง คิด เพื่อบุคคล อื่นๆสำหรับพระองค์เองนี่คือจบแล้ว เป็นผู้มีราตรีเดียวแล้ว ราตรีเดียวอันเจริญแล้ว แต่สำหรับบุคคลอื่นๆแล้วก็อาศัยอยู่เพื่อบุคคลอื่นๆเมื่ออาศัยอยู่เพื่อบุคคลอื่นก็ต้อง ติดต่อพูดคุย อาศัย ให้คนเหล่านั้นได้รู้ได้เห็น ได้บำเพ็ญคุณงามความดี ได้สักการะได้บูชาเพื่อจะที่จะเป็นบุญกับเขา ให้เป็นบุญกับเขา เหมือนกันแล้วว่าไปโปรดเขานั่นแหละความหมายพระพุทธเจ้ามาโปรด พระพุทธเจ้ามาโปรดก็คือมาให้เราได้เห็น มาให้เราได้กราบได้ไหว้ มาให้เราได้ทำบุญสุนทรทาน มาให้เราได้ฟังได้เกิดความรู้เกิดสติเกิดปัญญา อันนั้นเรียกว่าพระพุทธเจ้ามาโปรด เหนือที่เราว่าพระมาโปรด ก็หมายถึงว่ามาให้เราได้ทำบุญ ท่านมาโปรดเพื่อให้เราได้ทำบุญ ซึ่งเป็นความหมายที่ซ่อนอยู่น่าสนใจนะ ไม่ได้หมายถึงว่ามาให้โยมโปรดนะมาถ้ามาให้โยมโปรดนี่อย่างหนึ่งนะก็มาเลี่ยรายใช่ไหมมาให้โยมโปรดนี่ แต่เดินพิคาจารย์บิณฑบาตนี่เรียกว่าไปโปรด แล้วแต่เขาจะศรัทธาเขาจะเลื่อมใสเขาจะให้พอเขาศรัทธาเขาเลื่อมใสเขาให้ก็ได้บุญนะ แต่ไปขอเป็นวิญญัติ ก็กลายเป็น บาง บุคคลก็ผิดทำผิดวินัยเพราะไม่ได้ทรงอนุญาตไม่ใช่ญาติไม่ใช่คนปวารณา ไปวิญญัติคือขอก็ผิดทำนองนี้